สวัสดีครับ กับผมร้อยตรีถาวรเลิศสงคราม ปัจจุบันอาชีพเกษตรกร หมู่ สิบสาม ตำบลเขาชนกัน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ครับ ไปศึกษาตามรอยพ่อมีโครงการโคกหนองนา แล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียง จึงเกิดความสนใจ แล้วก็ได้ early ออกจากข้าราชการทหาร เมื่อปี ห้าแปด มาทำอาชีพ เกษตรกรรมสำหรับโคกหนองนานี่ผมเกิดความสนใจมาก สนใจมากจนผมได้สมัครเข้าร่วมโครงการของอำเภอแม่วง และก็ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่ง ในโคกหนองนาปี หกห้า จำนวน สิบหก แปลง และผมก็เป็นแปลงหนึ่ง ในจำนวน สิบหก แปลงนั้น ผมรู้สึกดีใจมากและมีความภาคภูมิใจมากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ ปัจจุบัน ผมมีกินหมดแล้วครับ พืชผักผลไม้ตั้งแต่สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินและกินหัว จะซื้อบ้างก็สิ่งที่เราผลิตไม่ได้ โคกหนองนาคือดิน น้ำลมไฟ ป่าและคน อนาคตต่อไปที่ผมวาดฝันไว้ ผมจะทำ ท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพราะผมคิดว่าอาจจะเป็นการท่องเที่ยวโดยการกางเต็นท์ในฤดูหนาว แล้วอนาคตก็อาจจะมีร้านกาแฟ ไว้สำหรับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในการทำเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ ครับความฝันของผมก็คิดว่า คิดว่าคงจะเป็นไปได้นะครับ มาถึงจุดนี้ผมอยากจะขอขอบคุณ โดยเฉพาะจุดเริ่มต้นก็คือผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านผม ได้แนะนำจากท่านพัฒนาการชุมชนท่านได้เข้าประชุมเรียกผู้ใหญ่บ้านประชุม แล้วผู้ใหญ่บ้านก็มาแจ้งให้ผมทราบทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ณรงค์ศรีคำจิต และก็ท่านพัฒนาการอำเภอแม่วง ท่านบุญรัตน์สิทธิน้อย ตลอดจนท่านนายอำเภอ ผมก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
สักทีทองโคกหนองนา